สุขดีมีความสุขนโยบายใหม่ปิดชมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ไล สะอาดปลอดภัยใช้งานง่ายนักเรียนสุขใจเรียนรู้ได้อย่างสบาย
Happy Toilet สุขาดีมีความสุขกับโรงเรียนวัดหงส์ปทุมมาวาส
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต 1
สมาธิจดจ่อเรียนรู้ได้เต็มที่อนาคตสดใสไทยก้าวไกล ห้องน้ำสดใสไทยก้าวไกล
สะอาด
ห้องน้ำสวยงามน่าใช้น่ามอง
พื้นและผนังห้องน้ำสุดเป๊ะแห้งสะอาดไร้คราบสกปรกหรือน้ำขัง
เด็กๆรักษาความสะอาดสุขาภิบาล
และสุขภัณฑ์ทุกชิ้นต้องทำความสะอาดจนเปล่งประกาย
สุขาดีมีความสุขทุกๆ
ถังขยะก็ต้องเก็บขยะได้อย่างมีสไตล์
สุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียน
จัดตารางทำความสะอาดเพื่อตรวจตราอย่างเคร่งครัด
รับรองห้องน้ำนี้จะน่าอยู่เป็นที่สุด
สุขลักษณะ
ห้องน้ำนี้เปรียบเหมือนสวรรค์ของความสะอาดและความปลอดภัยพื้นไม่ลื่น สามารถเดินได้โดยไม่ต้องกลัวล้ม สุขภัณฑ์ดี ไม่มีรอยขีดข่วนเหมือนได้ใหม่ อุปกรณ์ทำความสะอาดก็ถูกจัดเก็บอย่างเป็นระเบียบราวกับมีผู้ดูแลห้องน้ำอย่างดี ป้ายประชาสัมพันธ์สุขลักษณะและความปลอดภัยทำให้รู้สึกมั่นใจมากขึ้น น้ำใสสะอาดเหมือนในสระและมีสำรองเพียงพอสำหรับทุกคน
สะดวก
สุขาดีมีความสุข
ติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ปัง ระบบไฟฟ้าสุดแจ่ม มาตรฐานสูง ปลอดภัยไร้กังวล
สะอาดปลอดภัยใช้งานง่าย นักเรียนสุขใจเรียนรู้ได้อย่างสบาย
พื้นที่ห้องน้ำกว้างขวางพอเหมาะไม่แออัดกระป๋อง
ทุกๆโรงเรียน
สามารถล็อกประตูได้เพื่อความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยแบบ100%
ขอน้ำไม่ดีป้องกันโรค
สบาย
ที่จดจ่อเรียนรู้
ระบายอากาศดีดีถ่ายเทสะดวกไม่มีกลิ่นอับชื้น นอกจากนี้ยังมีป้ายห้องน้ำชายหญิง
ห้องน้ำสวยงาม
ยังมีกระจกกับอ่างล้างมือในจุดที่เหมาะเจาะสุดๆ
ดีดีทุกโรงเรียนปลูกฝังเด็กๆ
สวยงาม
สุขาภิบาลดีดี
ห้องน้ำได้รับการตกแต่งให้สวยงาม และถูกสุขลักษณะ สภาพแวดล้อมภายนอกก็แจ่มไม่แพ้กัน สวยแบบจัดเต็ม
สุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียนสุขอนามัยดีป้องกันโรคภัยสมาธิจดจ่อเรียนรู้ได้เต็มที่อนาคตสด ใสไทยก้าวไกล ห้องน้ำสดใสไทยก้าวไกล สุขาดีมีความสุขสุขใจทุกคน สุขาดี